สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ลินก็ยังอยู่หัวหินอยู่นะคะ วันนี้พี่ลินเปลี่ยนโรงแรมมาที่วันนี้พี่ลินจะมาพักที่หัวหินเทอร์มินอลนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ จนกลับเลยนะ ก็จอดรถไว้ตรงนี้ร้านที่จอดรถเขาดีมากกว้างมากเลยนะ เดี๋ยวพี่ลินให้ดูบรรยากาศนะ
อันนี้คือโรงแรมเขานะ อากาศดีนะ อากาศดีมากนะคะ เนี่ย ทางเข้า โล่ง ที่จอดรถโอเคมากนะคะ อันนั้นก็จะเป็น เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะ จริงๆมันต้องเช็คอินบ่ายสองแหละ แต่ว่าพี่ลินออกมาเร็วนะคะ ก็เลยเขาก็บอกว่าเช็คอินได้ก็เลยต้องมาเลยนะคะ ขี้เกียจรอ เดี๋ยวจะไปต่อ
ข้างเขาจะมีสระว่ายน้ำนะ
สระว่ายน้ำ เดี๋ยวพี่ลินพาไปดู เอามาดูสระว่ายน้ำ อุ้ยลมเย็นจังเลย โล่งมากนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำ ดู เนี่ย หัวหินเทอร์มินอล จะอยู่ติดภูเขา มันจะมีวิวภูเขาข้างหลังเนาะ ของพี่ลินจะอยู่ตึกด้านหลังนะคะ อุ้ยข้างหลังเขาก็มีที่จอดรถนะ อุ้ยกว้างนะ โรงแรมใหญ่พอสมควรเลยนะ เนี่ย ส่วนมากจะเป็นฝรั่งมาพัก เห็นไหม มองทรงมองใส่จอดตึง จ้า ก็ต้องเดินขึ้นมานะคะ ที่นี่ไม่มีพนักงานมาส่งนะคะ เขาก็จะให้กุญแจคุณมานะคะ แล้วก็คุณก็ต้องเดินหาเอานะคะ ก็จะขึ้นลิฟต์ไปตรงนี้นะจ๊ะ ไปให้ดูข้างในนะ อืม เปิดมาให้ดูนะจ๊ะ ปึ๊บ อืม ห้องถือว่าโอเคมากนะคะ ถือว่าโอเคมาก เรียนให้ดูนะ อืม นี่คือทางเข้ามานะคะ มาให้ดู ห้องน้ำนะจ๊ะ เออห้องน้ำของเขานะ อ่า ดีนะ เขามีโซนแห้งโซนเปียกให้นะคะ นี่ ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำนะจ๊ะ เข้ามาก็จะเป็นโต๊ะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะที่ทำงานนะคะ มีทีวีให้นะจ๊ะ ทีวีเล็ก มีตู้เย็นให้ค่ะ ต้องเสียบปลั๊กค่ะ อืม อืมแล้วก็จะมีระเบียงข้างนอกนะคะ นี่เธอพี่ลินจะบอกว่าตรงนี้มันมันเลิศนะมันเลิศตรงที่ว่า อ่ามันมีวิวภูเขา เออ มันโอเคนะ โอเคมากเลยนะคะ พี่ลินไม่แน่ใจว่าตรงนั้นคือวัดอะไรนะคะ เดี๋ยวต้องต้องไปสำรวจนิดนึงก่อนนะคะ ตรงนั้นอะมันจะมีวัดเห็นวิววัดเห็นไหมคะ หัวหินเทอร์มินอลนะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ติดด้านบริการนะคะ ด้านบริการแบบคือลูกคุณหนูจ๋านะอยู่ตรงนี้พี่ลินว่ามันโอเคมาก แล้วก็ราคามันดีมาก พี่ลินบอกเลยว่าราคามันดีมาก ไม่รู้มันจะเป็นเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่านะนะคะ อันนี้ข้างนอกก็จะเป็นซิงค์เป็นซิงค์ให้ล้างทรงล้างจานนะคะ พี่ลินคิดว่านะคะ แขกที่มาพักที่นี่จะเป็นแขกที่พักยาวประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสไตล์สไตล์คอนโดอะสไตล์อพาร์ตเมนต์อะเป็นเห็นไหม ประมาณนั้นเลยนะคะ นี่ แต่มีแต่ต่างชาติพี่ลินเห็นมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยมีแต่ฝรั่งนะคะ ต่างชาตินี่แหละค่ะราคานะคะ เตียงนอนเตียงนอนแหม โอเคนะคะ พี่ลินถือว่ามันมันคุ้มราคาเงิน พี่ลินบอกเลยนะคะ อ่าตรงนี้นะคะพี่ลินมาพักสามคืนนะคะสิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบนะคะพี่ลินจ่ายไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทนะจ๊ะสามคืน ตกคืนละสามร้อยเก้าสิบแปดบาทแม่ สามร้อยเก้าสิบแปดบาทจ้า สำหรับพี่ลินนะคะอ่าพี่ลินไม่รู้ว่าอ่าท่านอื่นจะจองได้ราคานี้หรือเปล่า เพราะว่าอ่าราคาปกติเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท แต่ว่าของพี่ลินพี่ลินได้ส่วนลดนะคะ ส่วนลดค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยได้คืนละสามร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะ แต่ว่า ราคานี้พี่ลินว่าสามคืนจ่ายไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ พี่ว่ามันคุ้มมาก อ่าถ้าใครไม่ติดแบบว่าติดบริการนะคะ ติดบริการเป็นลูกคุณหนูจ๋าต้องมีคนหิ้วกระเป๋า ต้องมีคนบริการพานำทางอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าใครไม่ติดตรงนี้คือตรงนี้มันโอเคมาก มันมันดีมาก มันราคาดีมากสำหรับพี่ลินนะ มีสระว่ายน้ำว่ายน้ำแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าที่นี่นะคะ ไม่มีอาหารเช้านะคะ เพราะว่าข้างๆโรงแรมเขาจะมีเขาจะมีเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านข้าวแกงอาหารชงอาหารเช้าคือมีพร้อมหมดเลยนะคะ เราก็แค่เดินออกไปกินแค่นั้นเองนะคะ นะพี่ลินมานี้อันนี้คือหัวหินเทอร์มินอลนะคะ พี่ลินพามาให้ดู พี่ลินก็จะพักตรงนี้อยู่ต่อทำงานต่อสัก สามสี่ วันนะคะ ถึงจะกลับนะคะ พักผ่อน วันนี้งดกินเหล้านะจ๊ะ วันนี้ฉันจะพักผ่อนจ้า เดี๋ยวจะออกไปนวดแล้วค่ะ
อยู่ข้างนอกตรงระเบียงนะคะ ตรงระเบียงห้องพี่รินนะ วิวภูเขาอะเธอ เห็นไหม เดี๋ยวต้องไปสำรวจนะคะ